สวัสดีครับพบกับเราแล้วครับช่องพังลักกี้แฟมิลี่นะครับวันนี้นะครับมาดู ความสวยงามของเจ้าหญิงลักกี้นะครับวันนี้นะครับแต่งตัวเหมือนเจ้าหญิงลักกี้เลยนะครับ <laughs> นี่นะครับผมพ่อควานก็แต่งตัวให้ซะสวยเลยนะครับเนาะ ถอย จะไปไหนครับลักกี้จะไปร่วมงานกับเพื่อนๆนะครับ ไปร่วมงานวันเกิดนะครับ วันนี้ก็แต่งตัวสวยๆนะครับไปร่วมงานกับเพื่อนๆเนาะ ก็มีชุดสวยๆจากแม่ๆใจบุญนะครับ พี่ๆใจบุญนะครับ พี่ คุณแม่ เอฟ ซี ใจบุญนะครับ ท่านได้มอบชุดสวยๆให้น้องลักกี้นะครับ คุณพี่หญิงนะครับขอบคุณมากเลยนะครับเนาะได้ปีชุดสวยๆให้กับเขานะครับขอบคุณมากเลยนะครับวันนี้ก็จะไปร่วมงานกับเพื่อนๆแล้วนะครับน้องแก้วอยากไปด้วยไหมลูก อ่า อยากไปด้วยแต่ไปไม่ได้เนาะเพราะขวัญเอาไปแค่เชือกเดียวนะครับผม ก็จะไปเจอเพื่อนๆหลายเชือกเลยนะครับอยู่ที่นั่นนะครับผมเนาะ อ่า มีมงกุฎด้วยนะครับวันนี้นะครับมีนี่นะครับผม ใส่ชุดสวยๆแล้วก็มีมงกุฎด้วยนะครับลักกี้วันนี้นะครับ สวยงามนะครับสวยงาม ชุดสวยๆของลักกี้นะครับวันนี้นะครับผม ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลานะครับเดี๋ยวก็จะพาไปนะครับแต่งตัวที่บ้านเลยนะครับวันนี้นะครับผมเนาะ ตัวใหญ่นะครับตัวใหญ่ สวยงามเลยเนาะลักกี้วันนี้นะครับ เอา นี่ เอา เดินทางออกเดินทางครับไปร่วมงานกับเพื่อนๆนะครับ มาเร็ว ชุดสวยๆน้องแก้วจะไปด้วยไหมน้องแก้วไม่ได้ไปนะครับมามา มากี้ ไปแล้วนะครับนี่เดินทางไปแล้วนะครับ ออกเดินทางพร้อมรอรถคู่ใจนะครับ มามามา มาเร็ว โอ้ยโอ้ย โอ้ยแม่ โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยไปรีบรีบ รีบเหลือเกินลักกี้เอ้ย ช้าช้าหน่อยช้าช้าหน่อย โอ้ย ช้าหน่อย เดินไม่ทัน มาเร็ว ไปแล้วนะครับตอนนี้นะครับ รีบไปไหนเนาะ โอ้ แวะกินยาก่อนแวะกินยาก่อนเดี๋ยว ฮัลโหลขอกินยาก่อนนะครับเดี๋ยวไปต่อนะครับเดี๋ยวไปต่อเนาะ มีโบสวยๆด้วยนะครับวันนี้ นี่ แต่งตัวซะสวยงามเลยนะครับ กว่าจะไปเจอเพื่อนๆนะครับชุดจะ ออกหมดหรือเปล่า <laughs> ไปได้แล้วไป ไปไกลแล้วไกลงานแล้ว วันนี้ไม่สะบัดเนาะทุกครั้งที่ใส่สะบัดนะครับวันนี้ก็ ดีหน่อยนะครับผมเริ่มจะชินหรือเปล่าลักกี้ นี่ มีมงกุฎด้วยนะครับมีดอกไม้นะครับนู่น <laughs> มีรอรถผู้ใจไปด้วยนะครับวันนี้ เฮ้ ดูดูไม่ชิน เริ่มเดินเริ่มสะบัดหลัง <laughs> โอ้ย มาเร็ว จะไปถึงนู้นชุดจะจะออกหมดหรือเปล่าลักกี้ระยะทางก็ไปไกลดูนะครับวันนี้ ลองใส่ดูให้ไปเดินไปนะครับผม เป็นยังไงวันนี้ โอ้ยโอ้ย เฮ้ เจอเพื่อน <laughs> เอ อย่างรถมาด้วย อ๋อเจอน้องช้างนะครับนู่น ไปแสดงนะครับ โอ้ย เฮ้ เฮ้ไปจกเขาแล้ว เจอทักทายทักทายทักทาย ทักทายทักทายอ่าทักทายเพื่อนๆนะครับมา ไปต่อ มาเร็วจะไปกับเขาได้ไงมานี่เร็วเราไปนู่น มา ไปต่อไปต่อมามามา มาเร็ว มาที่หน้ากี่ มา ไป จะตามเพื่อนไปทางนู้นนะครับผม โอ้ย เจอรถเจอรถ โอ้ย ระยะทางก็ อ่าหลายร้อยเมตรนะครับผม นี่เจออะไรอีกนะครับจอดอีกแล้ว จอดอีกแล้วคนสวยจอดอีกแล้วจอดอีกแล้วจอดอีกแล้วรถก็จอดดูนะครับ ว่าอะไรเนาะแต่งทัวร์แบบนี้นะครับผมไม่เคยเห็น <laughs> มาไปดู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 เริ่มเต้นแล้วถึง เอาเริ่มสายก้นแล้วไปไปไปมามา มาเร็วมา มาเร็ว มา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  มา จะถึงง่ายไหมวันนี้ คอย ดูดูไม่ชินเวลาเดินจะเป็นแบบนี้แหละพี่โอ้ย เวลายืนอยู่เฉยๆไม่เป็นไร เวลาเดินนี่สะบัด มงกุฎหายหรือยังเนาะ โอ้ย แวะกินหญ้าอีกแล้วนะครับแวะกินหญ้าอีกแล้วนะครับผม ไป ไป ไปเร็ว ถึงแล้วนะครับตอนนี้ก็มาถึงที่น้องน้ำเพชรนะครับนี่นะครับน้องน้ำเพชรนะครับตัวเล็กนะครับนู่นนะครับ ลักกี้จะไปเข้าทายกับเพื่อนๆแล้วนะครับเพื่อนๆก็มาเยอะเลยนะครับวันนี้ เฮ้าเฮ้าเฮ้าจีจีตวงเน่า เฮ้ากลัว กลัวเขาเหรอลักกี้กลัวช้างไม่เคยคุ้น เฮ้าเฮ้านิ่งเฮ้า นี่นี่เฮ้านิ่ง ไปไหนเนาะ เฮ้า เอาไปทักทายเพื่อนๆหน่อย เออ อาเจอเพื่อนๆนะครับนี่ อาดีใจดีใจเจอเพื่อนๆหน่อย ทักทายหน่อยนะครับทักทายหน่อยนะครับอย่าไปดึงชุดลักกี้ออกนะครับ <laughs> อย่าไปดึงออกนะครับผม จะมือมอนนี่
น้องไพลินจ้า
น้องน้องไพลิน
ไพลิน
สวัสดีค่ะแล้ว ไพลิน
ครั้งหนึ่ง
สวัสดีค่ะไพลินโอ้ไพลิน
สวัสดีจ้าก่อนเร็ว
จ้าจ้าจ้านะครับลักกี้เข้าไปใกล้ได้ทุกเชือกนะครับ แต่อย่าดึงชุดลักกี้ออกนะครับไพลิน <laughs> เจอ
ไพลินทำไง
เจอเพื่อนๆแล้วนะครับตอนนี้นะครับเจอเพื่อนๆแล้วนะครับลักกี้ เอา ทักทายทักทาย เวลาเดินสะบัดเวลาแบบนี้ไม่สะบัดนะครับลักกี้เนาะ แหมคอยกี้ มาดู โอเคเนาะลักกี้นะ เอามาดูชุดที่สวยของลักกี้นะครับวันนี้นะครับผม นี่ เอามาแล้วเพื่อนๆเยอะแยะเลยนะครับนี่ก็คุณยายทองคูณนะครับ นี่คุณยายทองคูณนะครับน้องน้ำน้องน้ำเพชรนะครับ อย่าเพิ่งเอาชุดออกนะครับลักกี้นะครับผมแต่งตัวซะสวยๆตั้งนานเลยนะครับวันนี้นะครับรองานนะครับผมยังไม่ได้เริ่มนะครับตอนนี้ก็รอช้างมาหลายเชือกก่อนนะครับผมเนาะ อ๋อโอเค เอาไปทักทายกับเพื่อนๆแล้วนะครับตอนนี้ นอนนอน สำหรับคลิปวันนี้มีเพียงแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe น้องลักกี้ด้วยนะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับหนึ่งคอมเมนต์นะครับเป็นกำลังใจให้น้องนะครับขอบคุณมากครับ
อย่าชนกันเด้อสามโตทำกันเลย